สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่เกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแบบว่าเขาเรียกว่า ผมจะมาสอนลงเงาลงเอ่อสอนลงเงาสอนวาดรูปนะ ตามสไตล์ของผมเองนะผมผมอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน ทำแบบ เอ่อคนที่แบบคนที่วาดวาดรูปไม่เป็นเลยนะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะ รับรองว่าคุณจะวาดเป็นในในทันทีนะ มั้งนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะคนที่จะวาดรูปสวยเนี่ย ต้องแบบว่าเป็นคนที่มีจินตนาการนี่ค่อนข้างดีเลยนะ สำหรับใครที่แบบว่าจินตนาการไม่คือแบบใครที่ไม่ค่อยมีจินตนาการไม่ค่อยออกจินตนาการไม่สวยเงี้ยผมแนะนำนะ คุณต้องมีแบบว่าต้องมีรูปต้นฉบับมาก่อนนะ มันถึงจะวาดได้นะ มันถึงจะแบบว่า เราถึงจะลงวาดรูปลงงงลงเงาได้แบบว่าออกมาสวยนะ ถ้าเกิดจินตนาการมาไม่ดีมันก็ไม่สวยอ่ะโอเค วันนี้ผมจะมาสอนวาดสักรูปหนึ่งนะ เป็นรูปวันนี้ผมรูปที่ผมจะมาสอนเป็นรูปอ่า เป็นรูปนี้กันแล้วกัน รูปตอนกลางคืนนะ ผมจะผมมีไอ้รูปที่ผมจะวาดนี่ผมมีต้นฉบับอยู่แล้วนะ ตอนกลางคืนน่ะอือฮะ โอเค เราไปวาดในโหมดฟรีทีมมันก่อนนะ คือถ้าเราจะหัดวาดเนี่ย เราต้องมาวาดในโหมดนี้ก่อน คือเราต้องวาดให้มันแบบว่ามันให้วาดวาดให้ได้ก่อน เอาง่ายๆนะ เราค่อยไปวาดแข่งกับเวลานะ เออ คือ เรียนวาดกับวาดแข่งกับเวลานี่มันมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า คือเราต้องวาดให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน เออ แล้วเราค่อยไปหัดวาดให้มันเร็วๆขึ้น ยังไงประมาณนี้นะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ โอเค เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเราก็ลงทำเป็นแบบว่า อันนี้เราจะวาดวิวเนาะ เราก็ทำเป็นท้องฟ้าไปก่อนนะ เราต้องวาดท้องฟ้าไปก่อนนะ ท้องฟ้านี้เราต้องเริ่มจากสีที่มัน ท้องฟ้าก็ต้องเป็นสีประมาณประมาณนี้นะ อืม สี โอเค เราจะวาดโทนแบบมืดๆก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ลงไปเลย ประมาณนี้ก่อนนะ คือท้องฟ้ามันจะ มันจะตรงกลางมันจะเป็นสีสว่างใช่ไหม เราก็จะลงสีสว่างทีหลังเนี่ย เราลงโทน โทน โทนมืดไปก่อนนะ โทนมืดมันจะเป็นตรงขอบขอบมันนะ ตรงขอบขอบนะ โอเค ต่อมาเราก็มาขึ้น ค่อยขึ้น ค่อยๆขึ้นโทนสว่างไปนะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค หนึ่ง สอง สอง คือ โอเค นี่นะฮะ เราจะทำเป็นตรง ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า อันนี้ผมจะวาดเป็นต้นไม้แถวนี้นะ แถว แถวนี้เป็นต้นไม้ เนี่ย แถวนี้ เป็นเงานะ ต้นไม้แบบเงาๆนะ โอเค เราวาดโทนมืดๆไปก่อนนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นโทนสว่างขึ้นมานิดนึงไง ไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่านะ <laughs> เออ ประมาณนี้นะ เอาไปกดไอ้นั่นทำไมเนี่ย แล้วก็ทำโทนสีที่มันสว่างขึ้นมาอีกเนี่ย อืม เดี๋ยวเราต้องดูรูปบ่อยๆด้วยนะ ตรงนี้มันจะ จางๆหน่อยนะ งั้นเราก็มาลงสีที่มันจางๆก่อนก็แล้วกัน เออสอง ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ค่อนข้างงงเนี่ย ก็งงกันไปเนี่ย <laughs> เชี่ยอะไรกูเนี่ย แบบนี้นะ ก่อนอื่นเลยเราต้องลงท้องฟ้าไว้ก่อน อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะ แล้วก็มาดูดสีตัวนี้ แล้วก็มาทำสีเฉดสีให้มันเข้มขึ้นต่อนะ สองเข้าไป เราต้องดูเป็นเงาเงาเป็นแบบว่าเป็นส่วนที่มัน เราไม่ต้องทำแบบว่าทำตรงเส้นตรงๆเลยนะ ทำแบบโค้งๆหยักๆนิดนึงเนี่ย เพื่อมันจะได้มีมิติเนี่ย สำหรับท้องฟ้านะ ท้องฟงท้องฟ้าเนี่ย น่าจะออกมาสวยอยู่มั้ง <laughs> อืม ประมาณนี้นะ เอาไปกลับอีก แล้วก็เฉดสีที่มันสว่างขึ้นไปเลย ประมาณนี้นะครับผม นี่ไงมันก็จะแบบว่ามันก็จะคล้ายๆเหมือนท้องฟ้าแล้วนะไง เออไม่ยากเลยไหมครับ ง่ายๆเอง มันไม่ยากเลยนะ ไอ้จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่าแสงมันสว่างสว่างหน่อยนะ อืม อืม คือเราไม่ต้องเอาเป๊ะตามตามรูปต้นฉบับมากเลยก็ได้นะ เพียงแต่ว่า ให้มันค่อนข้างคล้ายอ่ะ ให้มันออกมาสวยอ่ะ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะ เกิดไปเป๊ะขนาดนั้นมันต้องใช้เวลามากเลยนะ คือเราทำลวกๆอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มันสวยอ่ะ รายละเอียดไม่ต้องเยอะมากขนาดนั้นก็ได้ นะ โอเควาดประมาณนี้นะครับ สีพ่น เราจะทำเป็นแบบดวงดวงดวงดาวเลยนะ ไม่ธรรมดานะ โทนมืดตรงนี้มันค่อนข้างไม่เข้ากันว่ะ เราก็ต้องปรับ ปรับให้มันเข้ากันนิดนึงเนี่ย อืม เวลาเราเหลือเฟือนะ เราวาดฟรีทีมเนี่ย ถ้าเกิดไปวาดห้องแข่งนี่ก็เวลา เราไปลีลามันก็ไม่ ไม่น่าจะทันนะ ไม่น่าทันเวลา อันนี้สอนวาดแบบลวกๆเนี่ย <laughs> เขาจะเข้าใจกูไหมเนี่ย เข้าใจบ้างเลยนะฮะ นี่เราก็ลงเงาตรงขอบ ตรงขอบที่แบบว่ามุม มุมมืดมันนะฮะ โอเค ท้องฟ้าเราจะ เราจะทำท้องฟ้าให้มันเสร็จก่อนนะ ให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำต้นไม้ เป็นใน เป็น layer ทับที่หลังนะ ต้นไม้อะ เพราะท้องฟ้ามันสำคัญกว่านะ เออ แล้วเราจะทำดวงดาวต่อไปนะ ดวงดาว อันนี้คือดวงดาวนะ เดี๋ยวทำสีท้องฟ้าให้มันแบบว่ากลมกลืนกว่านี้ก่อน สีสว่างขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ <laughs> ตรงกลางมันเหมือนมันมืดว่ะ ไม่เป็นไรเราใส่สีสว่างเข้าไปก็ได้ อืม ประมาณนี้ เอาเครื่องพ่นดีกว่า เครื่องพ่นคือเลขสี่ โอเค อันนี้คือเครื่องพ่นนะ เป็นดาวแบบว่าดาว ดาวที่ยังไม่ค่อยสว่างมากนะ ดาวนี้ก็ต้องมีแบบสว่างมากไม่สว่างมากด้วยนะ เพราะมันเป็นแสงเหมือนกันนะ เดี๋ยวดาวสีมืดๆเราค่อยไปใส่ตรงขอบๆมันนะ โอเค ตอนนี้เรามาใส่สีดาวมืดๆกันก่อน สีดาวประมาณนี้ ไง มันก็จะดูเข้ากันนิดนึงแล้วนะฮะ เอ่อ สอง สองนี่แหละ สี่ อืม อันนี้คือแสงดาวนะ ไง ผมเชื่อว่าคนที่ดู ดูอยู่เนี่ย ต้องวาดรูปเป็นบ้างแล้วล่ะ มันเลขสองมันค่อนข้างแตกไปว่ะ เอาเลขหนึ่งเนี่ย แล้วก็มืดอีก สีดาวต้องมืดอีก ประมาณนี้ อืม เห็นไหม มันก็ดูเข้ากันเลยเนี่ย ดาวกูจะเยอะไปไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าเยอะหรอก แล้วก็เรามาใส่สีสว่างเลย เป็นดาวที่สว่างสุดนะ อืม อันนี้คือพวกหมู่ดาวที่สว่างสุด ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท้องฟ้าเนาะ อันนี้ก็จะพอดูได้แล้วนะ อ่า โอเคอยู่ ดูโอเคอยู่เนี่ย ใช่ไหมวะ ใช่แหละ เอา กดอะไรเนี่ย อืม นี่เป็นแบบดาวที่ดวง ดวงใหญ่หน่อยเนี่ย เราก็เราจินตนาการเราก็ทำแบบตกแต่งให้รูปมันค่อนข้างสวยหน่อยนะ แบบว่าเป็น เป็นตรงที่แสงมันกระทบอะไรเนี่ยนะ กระทบเมฆหรือกระทบอะไรเนี่ย ตกแต่งใส่นิดหน่อยเนี่ย คิดว่าแสงมันจะกระทบตรงไหนก็ใส่ไปเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ก็ดูดีขึ้นแล้วนะ สำหรับท้องฟ้านะ ตอนนี้ท้องฟ้าอยู่นะ โอเค ตอนนี้เรามาทำต้นไม้กันดีกว่าฮะ อืมต้นไม้สำหรับต้นไม้นี่มันมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยเราจะทำเป็นแบบเงาเงาเนี่ยต้นไม้อะ เอาสีเขียวแล้วก็เป็นเงาสีเขียวนะขั้นแรกเราต้องทำมืดก่อนนะเราต้องเราต้องทำมืดมืดให้หมดก่อนเดี๋ยวเขาไปดีเอนั่นที่หลังเนี่ย แล้วก็ไปทำงงทำเงามันที่หลังเนี่ย จะทำต้นไม้แบบต้นสนนะครับ แบบต้นสน นะ แล้วก็ ทำเป็นสามเหลี่ยมไปก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> มันจะใหญ่ไปไหมวะไอ้ข้างล่างนี้เราจะทำเป็นเงาหมดอยู่แล้วล่ะเราระบายไปเลย เราดูเค้าโครงมันก่อนนะว่าต้นไม้มันจะอยู่ในจังหวะไหนเราก็ขีดไปก่อนนะ ตอนนี้มันอยู่สูงประมาณนี้ เราขีดเป็นเส้นล่างมันไว้ก่อน นี้ประมาณนี้ นะ แล้วก็ประมาณนี้ ก็มีต้นนี้ก็ต้นนี้ ต้นนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปทำไอ้ไอ้เอาไอ้เครื่องพ่นไปทำ ทำไอ้ใบที่มันเป็นแฉกๆออกนี่ ได้อยู่นะ โอเคเราระบายเราเทสีลงไปเลย นี่ เทสีลงไป อันนี้ผมว่ามันต่ำไปว่ะ เราใส่อีกต้นหนึ่งก็แล้วกัน แถวแถวนี้ ประมาณนี้นะ โอเคจากนั้นเราก็มาทำเราก็มา ใช้เครื่องพ่นไปทำอะไรมันเลย ทำแบบว่าทำใบทำกิ่งมันอะ แต่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปทำลงเงา เงาที่แสงมันกระทบต่อนะ อืม เราปรับ ปรับประมาณสองก็แล้วกัน แล้วก็ จัดไป ทำให้มันเหมือนต้นสนมากที่สุดนะ มันเหมือนไหมวะเนี่ย เหมือนอยู่หรอก ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้อยู่ นะครับ <laughs> พยายามทำให้มันเหมือนนะ ก็ก็เหมือนเหมือนอยู่นะ <laughs> ได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้เราทำต้นไม้เสร็จแล้ว <laughs> มันเหมือนต้นไม้หรอเนี่ย เหมือนอยู่หรอก เหมือนอยู่นะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย โอเค มันก็ได้แหละ โอเคครับ หลังจากเราทำต้นไม้เสร็จแล้ว เราก็มาทำแบบว่า ทำสีให้มันหน่อยนะ สีต้นไม้เนี่ย แบบว่าสีที่แสงมันจะกระทบเนี่ย ไม่ต้องเอาแบบว่าสีเต็มมากเนี่ย ลงแค่แบบขอบๆมันเนี่ย ลงแค่แถวขอบๆมันเนี่ย แล้วก็ทำเป็นสีแบบนี้ แบบไม่ต้องสว่างมากเนี่ย เออ เครื่องพ่นไปเลยเนี่ย เครื่องพ่นนี่ เลือกสีอ๋อ เลือกสี นี่นะ ดูจุดที่แสงมันจะมากระทบได้เนี่ย เราต้อง พ่นตรงนี้เนี่ย เห็นไหม มันก็จะดูเป็นเหมือนใบไม้ละ เห็นไหมล่ะ เนี่ย ผมว่าทุกคนควรคงเข้าใจเนี่ย ไม่ยากเลยเนี่ย สำหรับ การวาดรูปเนี่ย ฮะ เราทำไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปไอ้นั้นมันมากเนี่ย ลงแค่ขอบขอบมันนะ มันก็จะดูสมู smooth ขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหม มันก็จะดูเป็นต้นไม้แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเราลงสีสว่างอีกทีเดียวแล้วเราก็พอเลยนะ สำหรับต้นไม้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราลงสีเข้มของต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปลงเยอะมากนะ เห็นไหม มันก็จะดูดีแล้ว เห็นไหม อ่า มันก็จะดูเป็น smooth smooth เลยเนี่ย ตอนนี้เราจะมาลงสีสุดท้ายกันนะ สีสุดท้ายเราจะลงสีสว่างนิดนึงเนี่ย โอเค เราจะลงแค่นิดเดียวนะ นี่ไม่เยอะ อันนี้จะลงไม่เยอะเท่าแบบว่าเท่าสีเข้มเนี่ย แค่นี้นะ พอเป็นพิธีเนี่ยผม เนี่ยเห็นไหม พอให้รู้ว่ามันมีแสงกระทบกับต้นไม้อะ นี่นะครับ เฮ้ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะ ไม่ยากหรอก ตรงไหนที่แบบว่ามันใกล้มันใกล้แสงตรงที่มีแสงเยอะแล้วก็ใส่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ เพื่อมันจะได้ดูเข้ากันนะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ ตอนกลางคืนนะ ตรงนี้ผมยังไม่ลงเนี่ย ลงตรงนี้นิดนึงก็แล้วกัน แค่นี้แหละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหม ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะสำหรับการการวาดรูปนะ การจะวาดรูปให้มันสวยมันก็มันมัน <laughs> พูดอะไรกูเนี่ย ก็ไม่ยากมากมายนะครับผม เพียงแค่ว่า สิ่งสำคัญในการวาดรูปนะครับคุณต้องมีจินตนาจินตนาการที่สวยงามนะครับต้องจินตนาการออกให้ได้นะ ไม่ ถ้าไม่งั้นก็เริ่มแรกเลยสำหรับคนมือใหม่นะครับคนที่วาดรูปไม่เป็นเลย คุณต้องมีรูปต้นฉบับก่อนนะ แล้วคุณก็ต้องมาลอกมาเลียนแบบ แบบว่า คือไม่ต้องเป๊ะ กับ รูปต้นฉบับขนาดนั้นหรอกนะ ก่อนอื่นเราเราต้องวาดให้มันเป็นก่อน แล้วเราเราค่อยไปวาดแข่งกับเวลานะครับ ถ้าเกิดเราเราวาดเป็นเราก็ควรปรับได้แล้วปรับแล้วว่าจะวาดยังไงให้มันทันเวลานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก่อนอื่นผมต้องไปเซฟรูปก่อน โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายเย่